You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับเดี๋ยวมาต่อกันระหว่างดีล ดี แท็ก กับ True นะครับหลังจากราคาหุ้นเริ่มทยอยหลุดนะครับ ราคาตั้งโต๊ะซื้อนะครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
อ่าสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับเชิญเลยครับ
โอเคได้ครับก็เอ่อตอนนี้กระแสข่าวไม่ดีก็ออกมาเป็นระลอกระลอกนะครับแล้วก็ยังคิดว่าอาจจะไม่ได้จบในระยะเวลาอันสั้นนะครับก็คงมีคิวออกมากันอีกพอสมควรนะครับ เอ่อล่าสุดนะครับก็มีสองเรื่องนะครับที่เรามองว่าเอ่อก็เป็นกระแสข่าวที่ไม่ดีเหมือนกันกับเรื่องของดีลนะครับเอ่อเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือเอ่อกสทช.มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสี่ด้านนะครับ เอ่อให้เวลาเก้าสิบวันนะครับเอ่อก็เราก็เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์แล้วนะคนที่เป็นประธานของแต่ละอนุเนี่ยก็ดูทัฟพอสมควรนะครับเอ่อก็จะเสร็จเอ่อการพิจารณาเนี่ยจะเสร็จภายในเอ่อสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยก็คือมีเอ่อตัวคณะกรรมการที่ ซูเปอร์บอร์ดของกสทช.เนี่ยไปฟ้องศาลปกครองนะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับขอเอ่อ คุ้มครองฉุกเฉินนะครับให้ดีลนี้เนี่ยชะลอไปก่อนนะครับแล้วก็จนกว่าที่ศาลเนี่ยจะตัดสินว่า กสทช.ที่แก้กฎหมายเรื่องการควบรวมเนี่ยทำได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าไม่นับรวมเรื่องใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็มีเรื่องของการทำตัว Public Hearing ขึ้นมานะครับ เอ่อก็ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าในระยะสั้นนี้เนี่ยไม่แปลกนะครับที่ราคาหุ้นทั้ง ดี แท็ก แล้วก็ True อาจจะรวมไปถึง Advance ด้วย นะครับที่จะอ่อนตัวลงนะครับเพราะว่าเอ่อก็จะมีนักลงทุนบางกลุ่มนะครับที่เอ่อกังวลกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการเอ่อ ขายทำกำไรนะครับไม่รู้กำไรหรือเปล่านะแต่ก็ลดสัดส่วนหรือก็ลดความเสี่ยงนะครับในหุ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นของเราเนี่ยณจุดนี้เนี่ยเรายังมองว่าสองเรื่องดังกล่าวเนี่ย ที่ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนความมุมมองของเรากับเรื่องของดีลนะครับเรายังให้ค่าความเป็นไปได้นะครับกับดีลนี้เนี่ยยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแล้วเราเชื่อว่านะบนบนสมมติฐานของเราดังกล่าวเนี่ยเราเชื่อว่าจังหวะที่น่าจะซื้อหุ้นที่สุดก็คือจังหวะที่ตลาดกลัวที่สุดว่าดีลจะไม่เกิดนะครับเราเชื่ออย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็ติดตามความคืบหน้าของดีลด้วยนะครับเหตุผลที่เราคิดว่า ยังให้ค่าความเป็นไปได้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะเราเชื่อว่าศาลเนี่ยเราให้น้ำหนักเรื่องของกรณีที่ศาลจะสั่งคุ้มครองฉุกเฉินเนี่ยน่าจะน่าจะต่ำนะครับเราเชื่อว่ากสทช.เนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายนะครับในการแก้นะครับกฎระเบียบของกสทช.เองนะครับไม่งั้นเนี่ยทุกครั้งที่แก้กฎระเบียบต้องไปผ่านครม.นะครับผมว่ามันก็ดูแล้วก็ไม่รู้จะมีองค์กรอิสระไปทำอะไรนะครับอันที่สองเนี่ยการแก้กฎระเบียบของกสทช.เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาก็มีคณะกฎหมายคณะทำงานของเขาในสำนักงานกสทช.ซึ่งบางทีก็ดึงเอาตัวแทนจากอัยการสูงสุดตัวแทนจากกฤษฎีกาเข้ามานั่งนะเพื่อให้ความเห็นในเชิงกฎหมายดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการแก้กฎหมายหลายๆครั้งของกสทช.ในอดีตเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีจุดอ่อนเพราะแน่นอนไม่มีไม่มีหน่วยงานรัฐข้าราชการรัฐคนไหนเนี่ยอยากจะทำผิดนะเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการติดคุกติดตารางนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเคสนี้ก็เป็นแค่ noise นะครับและสุดท้ายเนี่ยศาลเนี่ยในความเห็นของเรานะศาลไม่น่าจะคุ้มครองฉุกเฉินนะครับดีลก็น่าจะไปต่อไปได้นะครับในมุมกลับกันนะครับถ้าศาลไม่คุ้มครองนะครับมันตีความได้ว่าอันนี้เราก็ตีความเองนะครับมันก็ตีความได้ว่ากสทช.เนี่ยอาจจะไม่มีอำนาจในการล้มดีลนะอำนาจของกสทช.อาจจะมีแค่การออกกฎนะครับเพื่อมาเยียวยานะครับผู้บริโภคเพื่อมาป้องกันไม่ให้เกิดการใช้อำนาจเหนือตลาดนะครับของบริษัทหลังควบรวมนะครับซึ่งอันนี้ต้องมาติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงดังนั้นนะครับถ้าเราถูกนะครับเราเชื่อว่าการ
อืม
sell off ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในในช่วงในในที่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับหรือว่าจะมีการ sell off ต่อเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ดีของคนที่มั่นใจนะครับในดีลในการที่ทยอยเก็บหุ้นนะครับถ้าเราให้เลือกตัวดิงตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆถ้าจะซื้อเพื่อจะขาย tender เนี่ยจังหวะนี้อาจจะต้องเลือก True เพราะว่าราคาลงต่ำกว่า tender ราคา tender ที่ ห้าจุดศูนย์เก้า บาทค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าจะซื้อถือเพื่อจะไปต่อนะครับหมายความว่าจะไปแลกหุ้นเลยเนี่ยเราแนะนำให้ซื้อหุ้น ดี แท็ก นะครับเพราะว่าเอายังได้ลุ้นเงินปันผลนะครับจากงบครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็สัดส่วนของการแลกหุ้นเนี่ยยังได้เปรียบของ True อยู่นะครับก็เรายังสำหรับ sector เนี่ยเราแนะนำแค่เป็นกลางนะครับแต่ว่าในแง่ของหุ้นเนี่ยเราแนะนำซื้อทั้ง ดี แท็ก แล้วก็ True นะครับราคาเป้าหมายของ ดี แท็ก เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง ราคาเป้าหมายของ True อยู่ที่ ห้าจุดหกสี่ บาทนะครับ
ครับ พี่พิสุทธิ์ครับ เราต้องถามพี่พิสุทธิ์นิดนึงคือ และอย่างคนที่ถือหุ้นตอนนี้ซึ่งจริงๆผมก็ต้องเข้าใจเข้าใจได้นะว่าดีลมันมันมาคือมามันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เราเราเห็นหลายๆครั้งว่ามันก็ไม่ได้แปลกที่มันจะมีการ delay นะครับ แต่ถามพี่พิสุทธิ์นิดนึงว่าในกรณีที่ที่ต้องตามต่อต่อจากนี้ก็คือเป็นการส่งกลับมาสำหรับความเห็นของทางจุฬาถูกไหมครับ อันนี้ผมกำลังจะเอาระยะสั้นสั้นๆเลย
อืม
ก็ตอนนี้ส่งให้จุฬาไปดูแล้วว่าเฮ้ยดีลนี้เป็นยังไงจุฬาตอบกลับมาเป็นยังไง แล้วก็ต้องดูว่าศาลปกครองรับไหมเอาสั้นๆเลยจะมีสองเรื่องนี้ถูกไหมครับพี่
อืมณ ณ ตรงนี้นะยังมีสองเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่า
อืม
หน่วยงานหรือกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยจะทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับก็ต้องรอติดตามดูครับแต่ว่าแน่นอนระยะสั้นเนี่ยโอกาสที่จะมีข่าวดีเนี่ยหมายความว่าคนออกมาสนับสนุนเนี่ยน่าจะน้อยนะครับคนน่าจะออกมาต่อต้านมากกว่านะครับ
อืม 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 ซึ่ง ซึ่งตรงนี้อ่า อืม ครับ เอ่อ ถามพี่สุต่อเนื่องนิดนึง คือถามว่าถ้าสมมุติว่ารับกับไม่รับดีลมันก็จะ delay ไปหรือไม่ delay หรือแม้กระทั่งถึงอย่างที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปว่าอาจจะถึงขั้นล้มดีลเลยไหม อันนี้เราคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่อาจจะเราเราอาจจะมองเป็นเพียงแค่การ delay ถูกไหมครับพี่
อืมใช่ครับเราคิดว่าโอโอกาสที่จะล้มดีลเนี่ยก็จะมีถ้าศาลปกครองเนี่ยเกิดรับคำร้องนะครับแล้วก็
อืม
ยับยั้งอ่าเหมือนกับคุ้มครองฉุกเฉินนะครับแล้วก็ไปตีความว่ากสทชเนี่ยแก้กฎหมายไม่ถูกต้องนะครับให้กลับไปใช้กฎเก่านะครับอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอ้โฮเรื่องก็จะลากยาวมากๆแล้วก็ยุ่งถึงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยไม่รอแล้วนะครับน่าจะใส่ค่าความเป็นไปได้ว่าดีลจะล้มเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม อืม
นะครับ
โอเค
แต่เราเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นเนี่ยน้อยมากนะครับเราเราเราไม่เราไม่คิดว่าจะเกิดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดเนี่ยถ้าดูจากกรอบเวลาที่กสทชให้คณะอนุกรรมการเก้าสิบวันเนี่ยเราเรานับไปเนี่ยก็คือตัวการแต่งตั้งเนี่ยอยู่ที่ปลายเดือนเมษาบวกไปเก้าสิบวันก็คือปลายเดือนกรกฎานะครับปลายเดือนกรกฎาส่งให้กสทชกสทช ศึกษาต่อแล้วก็มีมติเนี่ยน่าจะอยู่เดือนสิงหานะครับ
อืม
นั่นคือล่าช้ากว่าที่ทั้ง ดี แท็ก กับ True เนี่ยคาดหวังไว้ว่ากสทชจะอนุมัติเนี่ยภายในเดือนมิถุนาก็เลื่อนออกไปแล้วมิถุนากรกฎาสิงหาก็คือสองเดือนดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะเลื่อนออกไปสองเดือนนะครับจากไทม์ไลน์ที่เขาแจ้งตลาดมาก่อนหน้านี้ครับผม
อืม ครับ พี่สุดผมถามอีกคำถามหนึ่งย้อนที่ตัว Advance ดีลถ้าสำเร็จกับดีลไม่สำเร็จเนี่ยราคา Advance มันจะแกว่งทิศทางตามไหนบ้างครับ
อ่าได้ครับจริงๆเนี่ยเอ่อ Advance เนี่ยพูดอย่างนี้ถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นของ Advance นะครับผมคงอยากให้ดีลเกิดเพราะว่าโครงสร้างตลาดมันดีขึ้นนะครับการแข่งขันราคามันคงมีแหละแต่มันจะไม่รุนแรงและหนักหน่วงแบบนี้อย่างเช่นเมื่อก่อนราคาราคาการใช้ Data อาจจะลงปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าจากสองเจ้าเหลือสาม สามเจ้าเหลือสองเจ้าเนี่ยอาจจะลงเหลือปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้หมายความว่ากำไรมันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะมาคิดเร็วๆนะครับการแข่งกันที่จะลงโครงข่ายการแข่งกันที่จะประมูลขึ้นนะครับมันก็ลดน้อยลงนะครับดังนั้นเป็นผลดีกับผู้ถือหุ้นของ Advance นะครับแต่ลูกจ้างหรือพนักงานอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าจากการทำงานเป็นเบอร์หนึ่งนะครับทำงานง่ายนะครับ แล้วก็มีข้อได้เปรียบในการเจรจาต่อรองนะครับกลายมาเป็นเบอร์สองนะครับหรือเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่มีเบอร์หนึ่งที่แท้จริงนะครับอันนี้ก็ทำให้อาจจะมีความลำบากในการทำงานนะครับดังนั้นเรามองเป็นสองมิตินะครับ Advance เองเนี่ยอย่างที่บอกเราเราเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นนะครับราคาหุ้นที่ถอยลงมาเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือความมั่นใจในดีลมันน้อยลงในแง่ของภาพตลาดด้วยนะครับ
อืม
ถ้าถ้าบอมเปิดไปที่ตาราง valuation เนี่ยทางกสิกรไทยเรามีทำไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า <coughs> ถ้าไม่ควบรวม นะครับสมมติพรุ่งนี้ประกาศดีลล้มนะครับ
อืม
เราจะปรับราคาเป้าหมายของ Advance ดี แท็ก True และ InTouch เนี่ย ลงไปเหลือช่องที่หนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งค่อนข้างต่ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ำสำหรับ ดี แท็ก กับ True นะครับในแง่ของ Advance กับ InTouch เนี่ยวันนี้อาจจะดูแล้ว downside เหลือจำกัด นะครับแต่ downside เหลือจำกัดก็จริงแต่ upside ก็น้อยด้วยดังนั้นผมว่าตอนนี้ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าเลยว่าลูกค้าเชื่ออะไรถ้าลูกค้าเชื่อว่าดีลจะล้มผมว่าจริงๆยังไม่ต้องเล่นหุ้นหุ้นกลุ่มสื่อสารก็ได้เพราะถ้าจำได้ก่อนหน้าที่จะเกิดดีลเนี่ยเราก็แนะนำให้ขายกลุ่มสื่อสารเราไม่แนะนำให้ลงทุนในกลุ่มสื่อสารมาโดยตลอด
อืม
นะครับ
อืม
ครับผม
โอเค ชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็ไปสำหรับลูกค้าของกสิกรก็อย่าลืมไปขอ เอ่อ valuation แล้วก็บทวิเคราะห์ฉบับนี้นะครับ ว่าเรามองยังไง ดีลเป็นยังไง delay เป็นยังไง และเคสแต่ละเคสที่เราประมาณการไว้ของ target price เนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้ขอบคุณทางพี่วิสุทธ์มากครับ เรามาต่อกันในฝั่งของภาพกลยุทธ์การลงทุนกันนะครับ ก็เอาสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สัปดาห์นี้ว่าเราจะมีประเด็นแล้วก็เรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ เอ่อ เอาอีเวนต์หลักก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะมีอีเวนต์ โอ้โห สัปดาห์นี้ผมบอกเลยนะว่า อีเวนต์เยอะมากนะครับ สัปดาห์นี้อีเวนต์เยอะมาก ใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะครับ ก็สัปดาห์นี้อาจจะแบบไปดูวันศุกร์เลยแล้วกันนะ จากถึงพฤหัสถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ ปูตินจะมีการพูดถึงในในงานของอีเวนต์ของตัว Victory Day ของทางรัสเซียนะครับ ซึ่งปูตินจะมีการพูดถึงสถานการณ์ ความไม่สงบทางการเมืองระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงภาวะสงครามในยูเครนเนี่ยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตีความรอบนี้จะเป็นยังไง นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่สองนะครับ วันนี้ก็จะมีการเลือกตั้งของทางฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งตอนนี้ Take Lead Take Lead มา หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่นำมานะครับ นั่นก็คือทาง มาครอส จูเนียร์ นะครับ ประเด็นที่สามเลยคือจีนจะมีการรายงานตัวเลข Trade Data นะครับ ซึ่งใครที่จะเล่นตัว Export Import แล้วก็ในฝั่งของตัว โลจิสติก เนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้ติดตามนะครับแล้วก็ประเด็นถัดมานะครับ ในฝั่งของตัวจีนเองก็จะมีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ ในวันพุธ เช่นเดียวกับอีเวนต์หลักๆเลยคือสหรัฐอเมริกาก็จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในวันพุธ นะครับซึ่งการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในวันพุธนี้ที่ผมบอกว่ามันมีความสำคัญมากเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะอันนี้ก่อนกราฟนี้ก่อนกราฟนี้ก็คือจะเป็นกราฟที่บ่งที่ที่เดี๋ยวจีนจะมีการรายงานตัวเลขออกมานะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่านับตั้งแต่ปีอ่ะอันนี้คือต้องนับตั้งแต่ปี สิบหก นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเลข New Export Order นะครับสำหรับคนที่เล่นหุ้น global play หลักๆเนี่ยนะครับที่ลิงก์กับสถานการณ์การส่งออกการนำเข้าต่างๆเนี่ยนะครับคุณควรจะดูกราฟนี้ match ไว้พอสมควรนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าภาพรวมของ เศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าเป็นกราฟสีดำเนี่ยนะครับตัว export week ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ หลักของเขาในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเขาด้วยเนี่ยตอนนี้จะเห็นได้เลยว่ามัน export order เนี่ยเริ่มมีการกดลงมาอย่างมีนัยยะนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเยอรมันซึ่งก็คือเป็นกราฟสีฟ้านะครับซึ่งจะเห็นได้เลยว่าโดนกดลงมาลักษณะเช่นเดียวกันคือจริงๆตอนนี้กูจะเห็นได้เลยว่ามีอเมริกาเนี่ยนะครับที่บวกอยู่ประเทศเดียวนะครับแต่ประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างในญี่ปุ่นเองนะเห็นคุณเห็นได้เลยว่าหุ้นช่วงนี้ไต้หวันลงแรงมากเพราะไต้หวันมันเป็นลิงก์กับ export import ส่วนใหญ่อยู่แล้วถูกไหมครับก็ชมพูไต้หวันกดลงนะครับจีนดำกดลงเยอรมันกดลงเพราะฉะนั้นไอ้นี่แหละมันก็จะเป็น indicator ที่ลิงก์เข้ามาสู่ recession ได้นะครับแต่ว่าอเมริกาก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรายงานตัวเลขส่งออกนำเข้าต่อจากนี้นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวฝั่งของจีนที่จะมีการรายงานเนี่ยเดี๋ยวดูกันเพราะว่าบ้านเราเนี่ยลิงก์ export จีนเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยนะนะครับอันนี้ก็จะต้องมานั่งดูว่าถ้าบ้านเขามี export import ตาม trade global ที่มันกดลงมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่ออีกหนึ่งเครื่องยนต์ส่งออกบ้านเราแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องถัดมานะครับวันพุธที่ผมบอกกับนักลงทุนนะครับว่าจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเดือนแรกนะครับในรอบแปดเดือนนะครับที่ลักษณะของ year on year เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้โตคือถ้านับในแง่ของ year on year นะครับอ่ะอย่างอันนี้รอบนี้นะครับจะมีการรายงานในวันที่สิบเอ็ดนะครับตลาดคาดการณ์ไว้ว่าจะเหลือ แปดจุดหนึ่ง นะครับจากเดิมเนี่ยโตมาประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year นะครับซึ่งเท่าที่ผมลองไล่นะเท่าที่ผมลองไล่กดให้กับนักลงทุนดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่า ในช่วงนับตั้งแต่นะครับนับตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกันยาเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือนกันยาเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณเจ็ดเดือนติดๆนะครับที่ year on year เนี่ยขึ้นอยู่อย่างเดียวเลย นะครับขึ้นจากเท่าไหร่ครับขึ้นจากระดับบริเวณประมาณสี่นะครับมาห้ามาหกมาเจ็ดมาแปดแล้วก็มา แปดจุดห้า ซึ่งล่าสุดวันพุธนี้ก็จะมีการรายงานของเดือนเมษาเขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะลงมาเหลือ แปดจุดหนึ่ง แล้วนะ นะครับซึ่งอันนี้แหละจะเป็น key สำคัญนะครับจะเป็น key สำคัญนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้นะครับตัว Fed Fund Future เนี่ยนะครับเขาซึ่งเขารอดูการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อวันพุธอยู่เนี่ยนะครับเสียงมันยังแตก นะครับเสียงมันยังแตกคืออย่างยูโรดอลลาร์เนี่ยนะครับกับ Fed Fund Future เนี่ยนะครับตลาดหุ้นนะครับยังไม่ได้อ่าสองอันเนี้ยแล้วก็ bond yield สองปีนะครับสามอันเนี้ย blended ออกมานะครับมันยังไม่เชื่อว่าพาเวลจะสามารถ maintain ที่ ห้าสิบ basis point สำหรับวันที่ สิบห้า มิถุนายนได้ นะครับผม blend สามอันนี้ออกมานะนะครับเอารวมถึงรวมถึง bond yield สองปีด้วยนะตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยังเชื่อนะครับสามอันนี้มันจะเป็นคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อก็จะเป็น bid ask ก็จะเป็นเทรดในฝั่งของทั้ง long และ short ผ่านทาง index นะครับเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังเชื่อว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังมีโอกาสที่จะการปรับตัวขึ้นอยู่ ซึ่งอย่างที่บอกไปคือถ้าสมมติเป็น ห้าสิบ ตลาดหุ้นจะเริ่มเริ่ม price in แต่ถ้าเป็น เจ็ดสิบห้า ตลาดหุ้นลงต่อแน่นอน ลงต่อแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพุธนี้ที่จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อตรงนี้ออกมาเนี่ยสำคัญมากนะครับค่าแรงก็ส่งสัญญาณบวกไปแล้วนะครับแต่ว่าพลังงานไม่ได้ทำ new high นะครับแล้วก็ราคาตัวรถยนต์เริ่มปรับลงก็คือเพิ่มขึ้นเคยเพิ่มขึ้นแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูพวกนี้ดูรถยนต์ดูอสังหาค่าแรงพลังงานนะประกอบกันออกมาซึ่งผมบอกเลยนะว่าเดายากมากนะแต่เดี๋ยวเรามาให้เซตหน้าหุ้นกับ Index ในวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดละกันแต่วันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่าตอนนี้คุณลองดูจากกราฟข้างบนเนี่ยตลาดหุ้นยัง implied rate มันยังตีความที่ยังไม่ใช่ ห้าสิบ basis point นะครับแต่ถ้ายูโรดอลลาร์กับ Fed Fund Future มันยังตีความในทางแบบ หกสิบเจ็ดสิบ กว่าอยู่นะครับ blended ออกมาเลยอ่ะก็คือเรียกง่ายๆอย่างนี้ครับทุนถ้ามีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์จริงคาดไว้ แปดจุดหนึ่ง นะครับเดือนก่อนหน้า แปดจุดห้า สมมุติมันลงมาที่ เจ็ดจุดเก้า นะครับ bond yield กดเลยนะครับ bond yield จะลงมาต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญเลยคือ Fed Fund Future จะเริ่มมีการ price in ห้าสิบ basis point และตัดโอกาส สี่สิบห้า basis point ออกไปเลยนะครับหุ้นนะครับ high valuation มีโอกาสเด้งสั้นๆนะครับมีโอกาสเด้งสั้นๆนะแต่ในขณะเดียวกันสมมุติว่าคาดด้วย แปดจุดหนึ่ง แล้วออกมาเท่าเดิมเลยไป แปด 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 แปดจุดห้า เหมือนกับเดือนก่อนหน้า อันนี้ต้องบอกตามตรงว่า โอกาสของการปรับตัวขึ้นของ Fed Fund Future ที่ เจ็ดสิบห้า basis point มาแน่นอนถ้าเผลอๆนะมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นดอลลาร์จะแข็งค่าบาทอ่อนต่อนะครับ bond yield ทะลุ สามจุดสองห้า นะครับมีโอกาสสูงมากนะครับแล้วก็หุ้นจะโดนเทหลุด หนึ่งพันหกร้อย ทันที นะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีวันนี้ Victory Day มี Export ของจีน แล้วกลางสัปดาห์มีเงินเฟ้อจากอเมริกา เพราะฉะนั้นโอ้โห ผมใช้คำว่าโอ้โหเลยนะว่าใครที่ไม่ชอบหรือว่ายังไม่พร้อมรับความเสี่ยงได้ว่าตื่นมาหุ้นจะบวกลบแบบเปิดมาปุ๊บหุ้นเราโดนอีก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบอยู่นิ่งๆวันศุกร์ค่อยว่ากันจันทร์อังคารพุธพฤหัสถาโถมผมใช้คำนี้หุ้นจะบวกและลบแรงเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่เฉยๆนิ่งๆให้ทุกอย่างมัน settle down ให้ ซี บี โอ อี ให้ volatility วิกซ์ index เนี่ยมันลงมาอยู่ในจุดที่มันแบบ calm down ลงมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปแทงอีกครั้งหนึ่งตอนนั้น นะครับค่อยมาเลือกหุ้นอีกครั้งตอนนั้นนะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับผ่านกราฟนี้นะครับซึ่งก็เป็นกราฟที่ผมดึงมาผ่านตัว Real Yield ที่เปิดให้เห็นภาพแล้วก็จะมีการอัปเดตทุกๆสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับกราฟนี้นะครับกราฟสีขาวคืออัตราผลตอบแทนระดับที่แท้จริงหรือว่า Real Yield ที่ผมบอกกับนักลงทุนนะครับว่า ระวังว่ามันจะเป็นบวกนะนะฮะตั้งแต่ตอนที่มันติดลบแบบลบหนึ่งลบ ศูนย์จุดห้า ลบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแล้วแล้วอันเนี้ยมันก็จะเป็น key หลักในการกดดันทุก asset นะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เนี่ยสีขาวเนี่ยคุณเห็นไหมครับตั้งแต่สีขาวที่มันโดนกดลงมาอยู่ประมาณบริเวณลบหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดเลยเนี่ย ทุกสินทรัพย์นี่ perform หมดเลยนะครับโดยเฉพาะเส้นสีน้ำเงินก็คือตัว Bitcoin นะครับตัวสีส้มนะครับก็คือตัว NASDAQ ซึ่งคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่า New High ทั้งคู่ นะ Bitcoin ก็ขึ้นไป New High ที่บริเวณ หกหมื่น กว่าๆ NASDAQ ก็ขึ้นไป New High บริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่ง New High พร้อมกันเลยคือเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับเพราะจะเห็นได้เลยว่า Real Yield มันถูกกดพอ Real Yield มันถูกกดปุ๊บก็เงินก็ไหลไปอยู่ในทุกๆสินทรัพย์ทองคำก็ New High ด้วยในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่เห็นไหมครับในช่วงที่ผ่านมาพอเดือนมกราปุ๊บเฟดเริ่มส่งสัญญาณ tightening นะครับเริ่มหยุด คิว อี นะครับ bond yield ก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้น real yield ก็เลยค่อยๆ sideway up ขึ้นมาเห็นไหมครับจากลบหนึ่งเส้นสีขาวเห็นไหมครับขึ้นมาเป็นตอนล่าสุดตอนนี้ บวกขึ้นมา ยี่สิบหก basis point แล้วตามวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอ real yield ติดลบหนึ่งจากลบหนึ่งบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก basis point เป็น สองสิบหก เนี่ย เห็นไหมครับว่าส้มกับน้ำเงินก็คือหุ้นที่อ่าสอง index ที่โดนเผชิญที่ไม่ชอบ real yield บวกมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือ high valuation กับอย่างหนึ่งคือ valuation ไม่ได้แต่ถูกเก็งกำไรกันสูงมากเนี่ยก็คือ Bitcoin กับ NASDAQ กดเป็นทำ divergence เลยครับขาวขึ้นส้มกับน้ำเงินกดลง นะครับ คำถามที่ถัดมาคือไอ้ขาวเนี่ยมันจะขึ้นถึงไหนเพื่อทำให้ไอ้ส้มกับน้ำเงินเนี่ยมันหยุดลงนะครับมันก็มีการตีความในหลายๆทฤษฎีสามเรื่องเรื่องแรกคือเอาตัว balance sheet มาวัดเพราะ balance sheet มันส่งผลต่อ real yield นะครับซึ่ง balance sheet มาวัดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะสุกอยู่ประมาณสักตัว เอส แอนด์ พี นะครับอันนี้คือ NASDAQ นะแต่ว่ากดให้เห็นภาพเป็นตลาดหุ้นอเมริกามันก็จะอยู่บริเวณ เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจากวันพฤหัสที่ปิดถูกไหมครับเพราะเราเอาทฤษฎีนี้มาใช้วันศุกร์ถูกไหมส่วนวันศุกร์เนี่ยลงไปแล้วลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็วันจันทร์นี้ลงอีกหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นได้เลยว่า downside มันอยู่ประมาณบริเวณ เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อจากวันราคาปิดวันพฤหัสแต่ตอนนี้มันลงมาแล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรียกง่ายๆเพราะฉะนั้นรันเวย์ในการลงอ่ะเหลืออีกประมาณแบบผมเอาเฉลี่ยนะผมว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะซึ่งก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าถ้าถามว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รันเวย์ในการอ่าพูดในภาพ tightening tightening เนี่ยผมถามว่าถามผมผมว่าไม่เยอะเพราะคุณอย่าลืมหุ้นมันขึ้นมาเท่าไหร่ล่ะ นะคุณอย่าลืมว่าหุ้นมันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลารันเวย์ในการขาลงเนี่ยผมมองจากตรงนี้นะเอาจากราคาปิดวันนี้เลยก็ได้นะผมมองว่าไม่เกินอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ค่าเฉลี่ยผมว่าประมาณแบบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ กลมๆอ่ะนะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์นะครับส่วนอีกอันนึงลิงก์ก็มาที่หุ้นไทยนะครับก็พอเวลา bond yield นะครับหรือว่า real yield เวลามันกดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ bond yield ทั้งโลกมันจะถูก spike up กดขึ้นมาทั้งโลกเลยนะครับซึ่งการกดขึ้นมารอบนี้ผมก็เคยกดใส่สมมติฐานให้กับคุณฟังไปดูแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่า ตอนนี้บ้านเรานะครับเจอ โดนกดนะครับทั้ง อี พี เอส ที่โดน downgrade ลงมานะครับจากสามสัปดาห์ติดๆแล้วนะครับจากในเรื่องของต้นทุนพลังงานโดยเฉพาะดีเซลที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับก็ส่งผลกดดัน อี พี เอส ของเราลงมาเหลือ เก้าสิบแปดจุดหก นะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยนะครับณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับหนึ่ง ถ้า สัปดาห์นี้เซ็ตหลุด หนึ่งพันหกร้อย นะครับซึ่งผมเอาเอานี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนวันนี้ผมประเมินแนวรับหนึ่งหกหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกหนึ่งหก นะครับแต่ถ้า อังคารพุธพฤหัส Victory Day มีประเด็นลบอีกเงินเฟ้อพุ่งอีกจีนส่งออกไม่ดีอีกถ้าสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้พร้อมกันนะเจอกันหนึ่งห้าแปดห้า นะครับสมมุติว่าสามเหตุการณ์ที่ผมพูดมาเป็นลบลบลบนะคือปูตินแถลง aggressive ขึ้นส่งออกจีนเละนะครับแล้วก็ ตัวเงินเฟ้อพุ่งไปทะลุ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เลือกทางนะผมไม่ได้เลือกทางนะแต่ผมบอกว่าถ้าสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ก็หนึ่งห้าแปดห้านะครับแต่ถ้าผมเลือกนะลงมารอบนี้นะครับคือรันเวย์สุดทางของการลงเลยเนี่ยผมผมว่ายังไงก็ไม่หลุดหนึ่งห้าห้าศูนย์เพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามันลงไปหนึ่งห้าแปดห้าทันทีเนี่ยนะผมว่ากล้าเล่นซื้อเด้งละเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดที่ผมก็บอกคุณว่าเอ้ยขายได้ขายนะหรือไม่ไม่ช่วงเวลาในการเพิ่มพอร์ตนะนะครับเพราะฉะนั้นคนตรงนั้นเนี่ยลงมาเนี่ยทยอยสะสมละหนึ่งห้าแปดห้าบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นกรอบแนวรับรายวันนะเอารายวันก่อนรายวันเรามองที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์แต่ว่าไอ้รายวันเนี่ยมันยังไม่นับเรื่องตัวปูตินในคืนนี้นะในบ่ายนี้นะแล้วก็ยังไม่นับตัวเลขจีนที่ยังไม่ประกาศนะแล้วก็เงินเฟ้อวันพุธนะเพราะฉะนั้นถ้ารายสัปดาห์ผมมองหนึ่งห้าแปดห้าแต่ถ้ารายวันผมมองหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ก่อนก็คือลงมาแล้วเด้งนะครับแต่เล่นเด้งคุณก็รับความเสี่ยงเองนะเพราะตอนนี้เด้งไม่ไปไหนเลยเจอทั้งฝรั่ง short แล้วก็เจอทั้งประเด็นนี้ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของข้อสรุปนะครับกลับมาที่ไทยนะครับคนถามว่าเฮ้ยคุณบอมอยากให้คุณบอมพูดถึงไทยบ้างนะครับสองประเด็นหลักที่ผมกำลังจะบอกคือตอนนี้ประเด็น สามประเด็นนี้คือประเด็นต่างประเทศหมดเลยนะนะครับรัสเซียจีนแล้วก็อเมริกาถูกไหม มาประเด็นในไทยบ้างดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังในช่วงครึ่งของไตรมาสสองเนี่ยพฤษภากับมิถุนาเนี่ยประเด็นในไทยเนี่ยมันจะมีสามประเด็นที่ผมแนะนำให้กับคุณติดตามกันนะครับมันจะมีสามประเด็นที่แนะนำให้คุณติดตามกันนะฟังดีๆนะครับในเดือนพฤษภามิถุนาจะมีสามเรื่อง เรื่องแรกเป็นประเด็นบวกหรือเปล่าไม่รู้นะก็คือเรื่องของตัวเลขท่องเที่ยวนะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยววันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสองสัปดาห์แรกเป็นยังไงตามคาดหรือเปล่าซึ่งตัวเลขท่องเที่ยวผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าผมว่าคนเริ่มพูดถึงเยอะละแล้วผมก็บอกไปแล้วว่ามันต้องดูยังไงดูอะไรนะครับแต่อีกสองประเด็นที่ผมขออนุญาตดึงมาวิเคราะห์นะครับซึ่งผมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นข่าวแต่อาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่ง ข่าวนั้นเนี่ยนะครับก็คือข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับกับการปรับตำแหน่งนะครับ กับปรับปรับตำแหน่งนะครับของทาง ของทาง เขาเรียกว่า กรมนะครับของทางกรมนั่นก็คือทางสัมภากรกับสัมปสานมิตรนะครับที่จะมีการปรับตัว ตำแหน่งของอธิบดีนะครับก็คืออย่างที่ใครเคยเห็นเขาก็คือคุณเอกนิตินะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องที่ว่า เรื่องสหภาพนะครับแล้วก็เรื่อง ม็อบของแรงงานนะครับได้ เข้ามานะครับแล้วก็เรียกร้องให้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกนักลงทุนนะครับว่าเท่าที่ผม กลิ่นอายของการลงทุนนะครับในเดือนมิถุนายนในประเทศไทยนะพฤษภาคมมิถุนาเนี่ย สามประเด็นนี้จะเข้ามาส่งผล นะครับเมื่อกี้พูดไปแล้วสามประเด็นต่างประเทศนะส่วนสามประเด็นในประเทศนะครับหนึ่งนะครับ ภาษีของหุ้นที่เงียบไปนานนะครับอาจจะถูกยกกลับมาพิจารณาได้ในเดือนมิถุนายนนะครับ ประเด็นที่สองนะครับมีโอกาสนะครับที่รัฐบาล จะพิจารณาในการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหลังจากที่เดือนพฤษภาคมดีเซลเริ่มมีการ lift up ของแพงขึ้นเพราะฉะนั้นค่าแรงเนี่ยนะครับสมมติบ้านเรามันเฉลี่ยอยู่บริเวณประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบเนี่ยก็จะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ Market Sense นะครับเขามีการคาดการณ์ไว้อยู่บริเวณประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ นะผมมันแล้วแต่ประเทศมันแล้วแต่จังหวัดนะมันไม่เท่ากันนะอย่างระยองจะแพงสุดนะครับเอ่อแต่ดูเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ตลาดประเมินไว้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Sense นะครับที่นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้นะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะทำตัวเลขมาให้ดูว่าถ้าปรับขึ้นกี่บาทเนี่ยกลุ่มไหนจะได้ผลกระทบเยอะผลกระทบน้อยนะแต่ว่าต้องติดตามต่อว่ารัฐบาลจะขึ้นให้กี่เปอร์เซ็นต์ผมมองอย่างนี้กันผมว่าขึ้นน่ะขึ้นแน่ นะครับผมว่าขึ้นน่ะขึ้นแน่เพราะดูจากตอนนี้ค่าครองชีพโดยเฉพาะในพฤษภาคมนี่น้ำมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับโอ้หมูเห็ดเป็ดไก่มาม่าทุกอย่างนี่ไปหมดแล้วนะครับค่าไฟก็ไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าขึ้น แต่จะขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับผมบอกก่อนนะว่าผมไม่เชียร์ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ x เปอร์เซ็นต์หรือน้อยนะเพราะมันก็จะมีสองฝั่งที่ บวกกับลบนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นในของกสิกรเองเราจะทำได้แค่การประเมินนะว่าถ้าขึ้นเท่าไหร่ผลกระทบในแต่ละ sector อี พี เอส ที่โดน downgrade ลงมาเนี่ยมันจะลงไปตรงไหนนะครับมันโดนอยู่โดนอยู่แล้วถ้าเป็น labor intensive นะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดประเด็นนี้กันแต่วันนี้ผมเปิดให้เห็นภาพก่อนนะว่าถ้ามีคนถามผมก็มาว่าถ้าจะให้ผมวิเคราะห์ในประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่เคยอยากวิเคราะห์นะคุณจะมาถามผมแล้วผมบอกว่าเฮ้ยผมเชื่อว่าเฮ้ยจะเอาดอกเอาค่าแรงขึ้นไปตรงไหนถึงไหนถึงไหนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ที่ผมจะอยู่ในหน้าที่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องไปถามทางรัฐมนตรีกับทางรัฐบาลเขาเองนะครับแต่ว่าเราในฐานะของนักวิเคราะห์เราก็ต้องมาบอกว่าตลาดหุ้นนะครับในมุมมองของตลาดหุ้นใน scope ที่ผมรับผิดชอบเนี่ยนะครับมันจะตีความในทางไหน sector ไปในทางไหนและขึ้นขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าวันนี้เปิดให้เห็นภาพก่อนเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องนี้เข้ามานะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยต่างประเทศจีนนะครับส่งออกนะครับแล้วก็เงินเฟ้ออเมริการัสเซีย Victory Day ในประเทศไทยนะครับเรื่องภาษีหุ้นน่าจะเริ่มกลับมาเดือนมิถุนายนแล้วนะครับแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำมิถุนายนนะครับแล้วก็ตัวเลขท่องเที่ยวในเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อธิบายให้เห็นภาพทั้งหมดว่าเวลาคุณเล่นหุ้นต่อจากนี้ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าคุณจะเจออะไรนะครับเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาลงรายละเอียดกันนะครับวันนี้มันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไง อี พี เอส มันจะเป็นยังไงแต่ละ sector มันจะเป็นยังไงหุ้นตัวไหนได้เสียประโยชน์เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะวันนี้เปิดภาพใหญ่ก่อนเพราะฉะนั้นนี้กล่าวโดยสรุปแนวรับรายวันหนึ่งหกหนึ่งศูนย์รายสัปดาห์หนึ่งห้าแปดห้าลงมาหนึ่งห้าแปดห้าบวกลบก็เริ่มทยอยสะสมได้สำหรับคนที่ขายไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเดี๋ยวหน้าหุ้นเรามาเปิด case scenario ให้ให้ดูกันว่าเงินเฟ้อแต่ละอย่างออกมาเป็นยังไงแล้วหุ้นจะเป็น sector ไหนนะแต่ว่าวันนี้เข้าเข้าประมาณนี้ก่อนนะสำหรับการเปิดภาพใหญ่ต้นสัปดาห์นะครับ